ครับ รถติดอยู่เนี่ยน้องเล่ เนี่ยเข้าถาเข้าแถวอยู่เนี่ย เดี๋ยวกำลังจะเบียดแล้ว อ่าถึงที่เนี่ยที่ถนนนี่แหละ ครับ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  โอเค อ่าออกตามพร้อมกันนะก็ว่าไป
อย่าเหยาแรงนะ เออเล่นเหยาไปนั้นผมจะตาย
เดี๋ยวนี่ผมแย่เลย
ไอ้เหยานี่ผมแย่ ขึ้นรถ ไปแล้วเอาไปก็ได้รับเลย
แซงอยู่แซง ได้ไหมปะ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวส่งให้ทั้งหมดทุกช่องเลย
คือไม่จากการร้องเรียนนะครับทั้งร้องเรียนด้วยจังหวัดก็ทราบดี ผมมาติดตามตรงนี้สามครั้งแล้ว แล้วก็ผมก็เข้าใจว่าการแก้ไขเนี่ยมันเป็นช่วงฤดูฝนมันแก้ไขยาก แต่เมื่อผมมาดูจริงๆแล้วมันไม่ใช่ ผมว่าเกิดความกักความตั้งใจจริงในการแก้ไขปัญหาหรือไม่ อย่างเช่นขณะนี้เนี่ย เราต้องขุดตักบริเวณนี้แล้วมิกใหม่เพราะว่าน้ำฝนไปอยู่ข้างล่าง ผมมายืนตรงนี้ชั่วโมงแล้ว เครื่องจักรกลยังทำงานไม่ได้ได้ขุดดินไปเที่ยวเดียวบอกว่ารถดำเนี่ยมีเพียงสองคัน ถ้าอย่างนี้อยู่อย่างนี้เนี่ยไม่มีทางเสร็จครับ ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจเพื่อแก้ไขปัญหากันจริงๆเนี่ยเพราะวันนี้ผมมอบหมายทางนี้และฝากสื่อตามด้วย ผมมอบแฝงการทาง เดี๋ยวไประดมคนจากแฝงมา จากหมวดการทางมา คอยให้สัญญาณเป็นระยะเพื่อระบายรถออกเร็วที่สุด ถ้ารถติดมาก ผมขอให้แฝงประสานกับทางหลวง ตัดรถเข้าบริเวณนากระตามเพื่อไปสู่เส้นทางสายจอ ทางโครงการจะได้ดำเนินการอย่างสะดวกนะครับ ในส่วนที่สองนะครับ ทางโครงการผมขอความกรุณา เร่งระดมเครื่องจักรกลเข้ามา ไม่ว่ารถดำหรือรถแมคโคร ดำเนินการฝั่งขาล่องช่องทางด้านซ้ายสุดเนี่ย ให้มันแล้วเสร็จวันนี้ นะครับ คือมิกใหม่ผสมใหม่ มิฉะนั้นพรุ่งนี้มะรืนนี้ฝนตกก็ทำไม่ได้อีกเพราะผมอยากให้แฝงยืนยันว่า ทำตามที่ผมสั่งได้ไหมทางบริษัททำตามที่ผมประสานได้ไหม เชิญครับ
ในส่วนของแขวงทางหลวงชุมพรก็พร้อมดำเนินการ เร่งรัดทางผู้รับจ้างให้ดำเนินการโดยด่วนครับ การจราจรก็กำลังจัดการจราจรอยู่ครับ
การดำเนินการเสร็จเมื่อไหร่พี่
เอ่อ
อันนี้จะ
ให้ผู้รับจ้าง
เครื่องจักรกำลังเข้าอยู่ครับกำลังมาจากบริษัทอยู่ครับจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ครับ ในส่วนของงานแก้แก้ไขชั้นชั้นพื้นทางนะครับ
ท่านรองมีอะไรจะเพิ่มไหมครับ
ผมผมอยากเน้นย้ำนะครับขณะนี้เนี่ย การจราจรมันถ้ามีการอำนวยความสะดวกรถ ให้เพิ่มความเร็วนะครับหรืออย่าเบียดกันเนี่ย มันจะเคลื่อนการจราจรได้เคลื่อนย้ายไปได้ดีกว่านี้ เพราะนั้นแขวงครับช่วยระดมหมวดการทางมาเพราะลำพังตำรวจทางหลวงนี่จะไม่พอยืนเป็นระยะตรงช่วงไหนที่สามารถเพิ่มความเร็วได้ก็ก็เพิ่มความเร็วนะครับแล้วก็ขอทางบริษัทช่วยดำเนินการตามที่รับปากไว้เพราะทุกครั้งมาทุกครั้งก็รับปากกันทุกครั้งที่พี่น้องสื่อก็เห็นถ้าเป็นอย่างนี้แล้วพี่น้องประชาชนก็จะเดือดร้อนเพราะวันนี้ นะครับผมขอให้เส้นทางขาล่อง ทางด้านซ้ายสุด แล้วเสร็จแล้วกันแล้วก็อยากช่วยดำเนินการถ้ากรุณาทำกลางคืนได้ขอให้ช่วยกลางคืนนะแฝงมาคอยอำนวยความสะดวกด้วยและคืนนี้ครับ
ได้
ผมจะมาดูระบบไฟส่องสว่างทั้งหมด ว่ามันเพียงพอไหมมันมีความปลอดภัยไหม ส่วนทางตำรวจทางหลวงก็ช่วยเรื่องอำนวยความสะดวกนำรถมาเพิ่มนะครับขอบคุณมากครับ
กี่พูดแล้ว
โอเคนะยืนยันตามนั้นเนาะ
ครับจะเสร็จวันนี้ครับ
ฝากฝากด้วยน้องนะไม่งั้นเราพวกเราก็โดนตั้งใจทำแต่ก็โดนทุกวัน
ได้ได้ ได้ได้
เออ
แล้วน้องนี่นี่มิก มิกแล้วไอ้เราเราจะไอ้ ปูปูยางได้มันไหนอะ ปูปูยางแบบแบบแบบรองพื้นอ่ะ
การป่าใกล้ๆกับเราหมด
ประมาณวันที่หนึ่งจะแล้วเสร็จครับงานงานปูยางทั้งหมดนะครับ
ให้ระดม ระดมมาช่วยเนี่ยเพิ่มเน้นหัวหน้าก็มา
วันที่หนึ่งอ่ะ
ครับ
โบกเองเนี่ย มันบางช่วงเนี่ยอย่างนี้พอขาดช่วงปั๊บนี่ถ้าเราเร่งเนี่ยเขาเร็วทันทีเลย พอเร็วปั๊บเนี่ยมันจะระบายได้เลย
ดีครับ เดี๋ยวเอาที่ต้องคิดแล้วแล้ว เมื่อวานนี้เขาเขาพูดถึง ถึงทั้งทั้งขาไปทั้งขากลับนะ อ่าหมายถึงว่าถ้าเราจะทำเต็มที่เลยให้มัน
แล้วฉีดน้ำเขา
อยากให้มันรถวิ่งได้ปกติมันใช้เวลาประมาณไหนอะ
ใช้เวลาฝั่งละประมาณสิบวันครับ
สิบวัน
เหมือนฝั่งเนี้ยก็จะเสร็จวันที่หนึ่งแล้วก็จะไปทำฝั่งนู้นต่อเนื่องเลยครับอีกสิบวันจะจบงานปูผิวครับ
หมายถึงว่าปูจะวิ่งได้ปกติเลยนะ อันนี้จำเป็นเพราะว่าเราถูกร้องตลอดนะ
ครับ
แต่เมื่อมาดูเนี่ยงานไม่คืบหน้า
นะ แล้วข้างนอกเนี่ยรถก็ติดเยอะนะ
แต่ผมก็เข้าใจว่าภาวะฝนตกหนักเนี่ย
ครับติดจนเราเรารู้ว่ามัน
มันทำงานทางเนี่ยทำได้ยากมาก
มันเป็นปัญหาเลยอ่ะ ยิ่งถ้าถ้าฝนตกยิ่งหนักเลยเนาะ
แต่เมื่อฝนแล้งแล้วเมื่อผมมาดูเนี่ย มันไม่มีผลความคืบหน้าเพราะไม่ได้ความตั้งใจในการทำ
เราต้องเร่ง เราต้อง
ผมมายืนตรงนี้หนึ่งชั่วโมง รถ ทำงานได้หนึ่งคัน แล้วก็ไม่มีรถบอกว่ามีรถอยู่สองคันถ้าอย่างนี้เนี่ยอย่าว่า เดือนนี้เลยชาตินี้ก็ไม่เสร็จ ผลผมจึงมาขอ ความกรุณาโดยมีการดำเนินการตรงนี้หนึ่งขอทางหลวง มาช่วยในการการทางมาคอยอำนวยความสะดวก ได้ขอประสานความร่วมมือจากบริษัท ว่าขอให้เร่งรัดดำเนินการรัด เร่งรัดให้เสร็จ
ทีนี้เราจะวิ่งได้
ของฝั่งขาล่องทางด้านซ้ายสุด พรุ่งนี้มันจะได้ดำเนินการฝั่งนี้ซึ่งเขารับปาก
ได้รับความร่วมมืออย่างไรบ้าง
ก็ขณะนี้ผมรับความร่วมมือจากทางหลวงจากแขวงและทางน้องซึ่งเป็นวิศวกรนะครับ ตัวแทนของบริษัทยืนยันว่าจะระดมเครื่องจักรกลมาทั้งหมด ดำเนินการแล้วเสร็จวันนี้ก็ช่องทางขาล่องทางด้านซ้ายสุด
มัน
เอ้า ขอบคุณมากเลย
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
น้องแอ้น้องแอ้
จำได้เลย
คนหนุ่มคนหนุ่ม
ครับ
ไปดีนะ
ได้ที่
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร หลายรอบแล้ว ต้องต้องให้ทางสื่อช่วยตามกันหน่อย
ทางตำรวจทางหลวงจะ เร่งเอาตำรวจทางหลวงหลายๆคันมาช่วย มาช่วยระบายรถช่วงนี้รถจะติด
ที่เตือนได้เลยตอนฝนไม่ตกวันนี้ทำ
เยอะหน่อยแต่ถ้าติดเยอะมากจริงๆจะเอาไปตัดที่แยกนากระตามกมสามสามเจ็ดศูนย์ วิ่งวิ่งไปทางวิ่งมาออกแยกโคกแยกโคกแล้วมาออกหน้าพระจะให้แฝงร่วมมือกับแฝงอีกทางหนึ่งครับ
ผมฟังอยู่ครับ
นครแต่ระนองต้องให้มาทางเดิมครับครับ ครับผม
ครับผมขอบคุณมากเยอะเหมือนกันนะ แต่มันร้อน พอร้อนก็ติด ติดหงุดหงิดอยู่ข้างในแต่พอฝนตกก็มีปัญหาอีกโอ้ยทยอยกันครับครับ
ตอนนี้ รู้ไหมท้ายถึงไหน
ท้ายจุดนู้นแหละครับเมื่อกี้เมื่อกี้มานู่นจุดจุดสะพานนู้นนะ
จุดจุดที่ตัดจุดตรงไหน ที่ สะพาน
อ่าสะพาน
สะพานเลยครับ
ตอนนี้นะท้ายสะพานนะ
ก็ได้อยู่ตรงนั้น
พี่
ท้ายสุดสะพาน
แล้วพอลงสะพาน
พี่ว่าอย่างนี้พี่พี่ขอตัดสินใจ
แล้วก็ไล่มาเลย
ได้ครับ
เปิดเข้าสายสจเลยสายจอเลย
ได้ครับครับครับ
ครับ
เพื่อหนีเนี่ยระบายได้เยอะเลยเสียเวลา
ครับ ครับ
พอตักได้เดียวเดียว หายไปครึ่งชั่วโมง เนี่ยต่อเลยจะเสร็จ นะ เดี๋ยวกันไม่ออกมันจองกูรั่วแล้ว อืม ผมบอกว่ามั้งแแน่นอนอยู่แล้ว จะไปหรือ
ก็ไม่คุยกันว่าเฮ้ย มันต้อง
ความกรุณา ทางหลวงจากแฝงและทางน้องซึ่งเป็นวิศวกรเนี่ยครับ เป็นตัวแทนเป็นการแล้วเสร็จวันนี้นะครับช่องทางขาล่องทางด้านซ้ายสุด ทำให้จบ แต่ถ้า ฝนตกหนักเนี่ยที่ยอมเข้าใจได้แต่ถ้าฝนไม่ตกไม่เสร็จจริงๆที่ว่าไม่ใช่ที่ใจคือ
งานนี้ต้องปาร์ตี้ส้มตำนะ